ค่ะสำหรับมีดตัวนี้ก็เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง สิบเอ็ดจุดห้า เซนสองคมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำมาเป็นพิเศษเพิ่มขาตั้ง ตัวนี้ขาตั้งจะยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้สั่งพิเศษมาเนาะ ถ้าตัวมีขาตั้งมันจะไม่มีขายาวๆยื่นออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวไม่มีขาตั้งมันจะมีขายื่นยาวๆออกมาแบบนี้ตรงนี้นะคะ แต่ถ้ามีขาตั้งก็ตัดตรงส่วนขาที่ยื่นยาวๆออก ลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ เวลาใช้ก็เอาตะกร้าหรือกระมังอะค่ะ วางไว้ใต้ใบมีดแบบนี้เลย ใช้งานได้เหมือนปกติค่ะ แค่เพิ่มขาตั้ง สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยในเพจมีดสไลด์ของเรานะ ของเราทำเองขายเองนะคะ เป็นงานไม้สักทั้งอัน ไม่เป็นเสี้ยน ไม่เป็นขน ล้างทำความสะอาดได้ ไม้ไม่บิดเบี้ยวไม่ขึ้นรานะคะ แล้วก็ตัวมีดสแตนเลส เป็นมีดสแตนเลสแท้ รับประกันความคมและก็ไม่เป็นสนิมนะคะ